18 สถานที่ตามรอยพญานาค คนไทยกับความเชื่อเป็นสิ่งที่อยู่คู่กัน โดยเฉพาะความเชื่อในเรื่องของ พญานาค เป็นสิ่งที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทย กันมาอย่างยาวนานเลยทีเดียว ก็เลยทำให้เกิดสถานที่ต่างๆ ที่เราเชื่อกันว่าเป็นจุดเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์ และเมืองบาดาล โลกใต้พิภพซึ่งเป็นที่อยู่ของพญานาคเราจึงขอมาตามรอยความเชื่อ 18 สถานที่แห่งศรัทธา ที่เชื่อมระหว่างเราและพญานาคเปิดตำนานเมืองบาดาล อันศักดิ์สิทธิ์ในไทยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. คำชะโนด อุดรธานี คำชะโนดตั้งอยู่ในอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เป็นเกาะที่ปกคลุมไปด้วยต้นคำชะโนดสูงใหญ่ เชื่อกันว่าที่ป่าคำชะโนดเป็นที่อาศัยอยู่ของพญานาคสะพานที่ข้ามไปยังคำชะโนดนั้น เชื่อกันว่าคือจุดเชื่อมต่อกันระหว่างเมืองบาดาลและโลกมนุษย์ หลายคนมาที่คำชะโนดเพื่อขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในเกาะทั้งที่ศาลหลวงปู่ศรีสุโธ และแม่ย่าศรีปทุมาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ลานต้นคำชะโนดใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล และแน่นอนว่าจะมีพิธีกรรมต่างๆ และการขอเลขเด็ดที่นี่อีกด้วยค่ะ 2. วัดภูตะเภาทอง อุดรธานี วัดภูตะเภาทองของอุดรธานีแห่งนี้ เป็นวัดที่มีลานหินมีก้อนหินขนาดใหญ่รูปร่างแปลกตามากถึง 30 ลูก รวมถึงมีองค์พญานาคศรีทองค์ชื่อมุจลินที่หลวงพ่อได้สร้างขึ้นตามนิมิต และรอยฝ่ามือแดงตรงก้อนหินขนาดใหญ่ ที่มีอายุมากถึง 2,500 ปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสถานที่นี้นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดีแล้ว ก็ยังเป็นแหล่งขอโชคลาภแห่งใหม่ของเมืองอุดรอีกด้วยค่ะ 3. วัดถ้ำศรีมงคลถ้ำดินเพียง หนองคาย วัดถ้ำศรีมงคลหรือถ้ำดินเพียงตั้งอยู่ที่ตำบลผาตั้งจังหวัดหนองคายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนของจังหวัดหนองคายเลยทีเดียวครับ เพราะในถ้ำจะมีการส่องไฟไปยังหินงอกหินย้อยที่สวยงาม และด้วยความคดเคี้ยวของถ้ำมีช่องที่เชื่อมทะลุถึงกันได้ปีมีก้อนหินเป็นแท่งตั้งวางอย่างจงใจ และมีน้ำไหลตลอดปีทำให้มีความเชื่อที่ว่าที่นี่คือถ้ำพญานาคตามความเชื่อของชาวบ้าน สำหรับการเดินทางไปเที่ยวภายในถ้ำนั้น ต้องมีมัคคุเทศก์เป็นผู้นำทางเสมอ ไม่ควรเข้าไปชมเองเพราะอาจจะหลงทางภายในถ้ำได้ค่ะ และการเดินเที่ยวชมถ้ำนั้นมีความ adventure พอสมควร ไม่ใช่ทางเดินง่ายๆแบบปกติมีจังหวะต้องคลานลอดเข้าไปด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องแต่งกายให้เหมาะสมในการมาเที่ยวด้วยนะคะ 4. วัดไทยถ้ำพญานาค หนองคาย ถ้ำพญานาคหรือถ้ำเมืองบานจานจำลองที่วัดไทย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย นี้เป็นสถานที่แรกๆที่เรามักจะนึกถึงพญานาคเลยครับ เพราะที่นี่เป็นจุดชมบั้งไฟพญานาค ที่มีชื่อเสียงที่สุดในจังหวัดหนองคายในวันออกพรรษา 15 ค่ำเดือน 11 นอกจากนี้ยังมี ถ้ำเมืองบาดาลจำลองที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2550 ด้วยเจ้าอาวาสวัดไทยได้นิมิตว่า มีหญิงชายร่างกายสีดำมานิมนต์ให้สร้างสัญลักษณ์ประจำเมืองบาดาล หรือเมืองพญานาคไว้เมืองมนุษย์ที่วัดไทย 5. พญาศรีสัตนาคราช นครพนม ที่จังหวัดนครพนมนี้ก็มีความเชื่อที่ว่าพญานาคคือ ผู้ดูแลปกปักรักษาแถบลุ่มน้ำโขงตลอดจนรักษาพุทธศาสนา รวมถึงองค์พระธาตุพนมจึงทำให้มีการสร้างพญาศรีสัตนาคราช นี้ขึ้นมาซึ่งหล่อด้วยทองเหลืองมีน้ำหนักรวม 9,000 กิโลกรัม เป็นรูปพญานาคคอขดหาง7เศียรสูง 15 เมตร และสามารถพ่นน้ำได้ทำให้สถานที่นี้กลายมาเป็นจุดท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดนครพนม มีประชาชนและนักท่องเที่ยวมากราบไหว้บูชา ขอพรองค์พญาศรีสัตนาคราชเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนั่นเองค่ะ 6. วัดปากคลอง 11 ปทุมธานี วัดปากคลอง 11 จังหวัดปทุมธานีหรือวัดคำชะโนด2ซึ่งมีความเชื่อกันว่า ที่วัดแห่งนี้มีพญานาคทำหน้าที่ปกปักรักษา ทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวแวะเวียนกันมากราบไหว้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่ขาดสาย โดยไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือ รูปปั้นพญานาคใหญ่ยักษ์ย้ายที่ประดิษฐานอยู่บริเวณโบสถ์ไม้กลางสนาม ผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพรองค์พญานาคเพื่อเป็นสิริมงคลกันค่ะ 7. อุทยานพญานาค ปราจีนบุรี อุทยานพญานาคหรือพุทธอุทยานหลวงปู่วังพญานาคสี่ ตระกูล ตั้งอยู่ที่อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี อุทยานแห่งนี้เกิดจากนายณรงค์ เพียรผักแว่นช่างปั้นงานศิลปะฝีมือเอกได้เกิดนิมิต เห็นหลวงปู่สดลอยอยู่กลางบึงน้ำ จึงปั้นรูปปั้นหลวงปู่สดประดิษฐานอยู่กลางบึงน้ำ และต่อมาก็ได้สร้างพญานาคอีก4ตัว ตามนิมิตเช่นกันค่ะทั้งประชาชนและนักท่องเที่ยวจึงเดินทางมาที่นี่เพื่อขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงชมความสวยงามของรูปปั้นหลวงปู่สดและพญานาคอันมีความวิจิตรประณีต อีกทั้งรอบๆบริเวณยังร่มรื่นด้วยต้นไม้และบรรยากาศที่สงบเงียบ 8. วัดภูมิโนรม มุกดาหาร วัดภูมิโนรมหรือวัดรอยพระพุทธบาทภูมิโนรม ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติมุกดาหาร ทำให้สามารถมองเห็นวิวของจังหวัดมุกดาหารแม่น้ำโขง และแขวงสะหวันนะเขตที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้อย่างชัดเจนและมี พญาศรีมุกดามหามุนีนิลปานคราชหรือ ปู่ศรีมุกดา รูปปั้นพญานาคชื่อดังที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเคารพศรัทธากันอย่างมาก ซึ่งผู้ที่มากราบไหว้พญานาคนั้นจะต้องตั้งจิตอธิษฐาน แล้วเดินลอดท้องพญานาคทั้ง7ช่องที่มีความเชื่อที่แตกต่างกันไปค่ะ และยังสามารถนำผ้าแดงที่เขียนชื่อตัวเองไปผูกไว้ที่ต้นไม้รอบๆพญานาค เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองได้อีกด้วยค่ะ 9. ถ้ำนาคา บึงกาฬ ถ้ำนาคาอีกสถานที่ชื่อดังที่เกี่ยวข้องกับพญานาคของอุทยานแห่งชาติภูลังกา แห่งนี้คงจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะบริเวณนี้มีผิวของหินคล้ายกับเกล็ด ของพญานาคที่กำลังขดตัวอยู่นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีหินก้อนใหญ่ตั้งอยู่บริเวณปากถ้ำลักษณะคล้ายกับหัวของงูยักษ์ดูน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปชม ไปไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ 10. วัดธรรมยาน เพชรบูรณ์ วัดธรรมยานวัดสวยชื่อดังของเพชรบูรณ์ที่โดดเด่นด้วย อุโบสถสีขาวทรงแปลกตารวม ถึงยังมีประติมากรรมพญานาคพ่นน้ำขนาดใหญ่ ที่สวยงามอลังการมากๆอีกด้วย และบริเวณโดยรอบของวัดยังรอบล้อมด้วยภูเขา เลยทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายที่ใครๆต่างก็แวะมาไหว้พระกันขเหมาะมากๆ ที่จะพาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนเลยค่ะ 11 วัดถ้ำผาแด่น สกลนคร วัดถ้ำผาแด่นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งในจังหวัดสกลนคร ที่มีความเป็นมานับร้อยปีเลยทีเดียวค่ะถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดของสกลนคร สายบุญงานนี้ต้องมาสักการะไหว้พระขอพรกันค่ะรวมถึงชมความงามสุดอลังการของวัด อีกทั้งยังมีพันไม้หลากหลายชนิดที่สวยงาม รวมไปถึงงานประติมากรรมแกะสลักหินทรายบนผาหิน พระพุทธสีหไสยาสน์ขนาดใหญ่ รวมไปถึงองค์พญานาคปรกขนาดใหญ่ ที่มีรูปปั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่ใต้เศียรพญานาค มองดูแล้วสวยงามอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และแน่ 12 วัดพระธาตุหนองบัว อุบลราชธานี วัดพระธาตุหนองบัวเป็นวัดสำคัญของ จังหวัดอุบลราชธานี ภายในวัดประดิษฐานพระธาตุเจดีย์เสียบปริมหาโทรีที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ครบรอบ 25 ศตวรรษของพุทธศาสนาในปีพุทธศักราช 250 ซึ่งจำ 13 ถ้ำนาคาธิบดี วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม ศรีสะเกษ วัดป่าศรีมงคลรัตนารามวัดสวยศรีสะเกษที่เป็นทั้งสถานที่อบรมปฏิบัติธรรมกรรมฐาน และสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆค่ะที่นี่โดดเด่นด้วยถ้ำนาคาธิบดี หรือถ้ำพญานาคซึ่งได้มีออกแบบพื้นที่ให้กลายเป็นวังบาดาลที่สวยงามด้วยการจำลองหินงอกหินย้อย เพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนาค่ะอีกทั้งภายในถ้ำยังประดิษฐาน พระพุทธรูปหยกขาวและรูปปั้นพญานาคตามวรรณคดีที่อ่อนช้อยงดงามสองตน คอยปกปักรักษาอีกทั้งยังมีการประดับไฟหลายสีสันอย่างสวยงามอีกด้วย 14 วัดหลวงพี่แซม ชลบุรี วัดหลวงพี่แซมวัดสวยพนัสนิคมของชลบุรี เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านศรัทธาอย่างมากเลยภายในวัดมีถ้ำลอดมหาจักรพรรดิซึ่งมีการออกแบบเป็น เมืองบาดาล และประดิษฐานองค์พญานาคเจ็ดเศียรให้เราได้ไปขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลเขารวมถึงอุโบสถของวัดก็ยังมีความสวยงามมากเช่นกัน ภายในประดิษฐานพระเจ้าใหญ่อินแปลงหรือหลวงพ่อยิ้มเปิดฟ้า ซึ่งมีความเชื่อกันว่าหากมาสักการะขอพรจะประสบความสำเร็จต่างๆ นั่นเองค่ะ 15 วัดมณีวงศ์ นครนายก วัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งในจังหวัดนครนายกอย่างวัดมณีวงศ์ที่มีอายุกว่า 100 ปีภายในวัดนั้น จะค่อนข้างร่มรื่นสงบโดยจะมี หลวงพ่อพระปังป่าเลไลและหลวงพ่อสิวลีที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพบูชา และมากราบไหว้ขอพรกันค่ะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้วัดแห่งนี้มีชื่อเสียงขึ้นมาก็คือ ความวิจิตรการตาของศิลปะภายในวัดที่จะโดดเด่นด้วยลวดลายแกะสลัก และมีสีสันสดใสสวยงามมากๆอีกทั้งยังมีสถานปฏิบัติธรรม วังรัตนมณีครบาดาลนาคราช หรือถ้ำพญานาคที่มี พระรัตนมณีมหาบาดาลให้ได้กราบสักการะกันด้วยค่ะ ถือได้ว่าที่นี่คือถ้ำพญานาคเมืองบาดาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ 16 ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เชียงราย ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยนางนอน จังหวัดเชียงรายถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ และเป็นถ้ำที่ยาวเป็นอันดับที่ 4 ของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะถ้ำหลวง นี้มีเรื่องเล่าตำนานความเชื่อหลากหลายตำนานทั้ง ตำนานเรื่องเจ้าหญิงแห่งเมืองเชียงรุ้งตำนานเจ้าหญิงเมืองพุกาม รวมไปถึงตำนานพญานาคที่เชื่อกันว่า พญานาคตัวหนึ่งออกตามหาลูกสาวที่ถูกพญาครุฑลักพาตัวไป จนพบลูกสาวนอนอยู่ตรงบริเวณที่เป็นต้นน้ำปัจจุบันเรียกว่าขุนน้ำนางนอน นั่นเอง 17 แก่งอาหง บึงกาฬ แก่งอาหงนี้เป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงประมาณ 200 เมตร ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬบ้านเรานี่เองค่ะตรงนี้เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขง ภายใต้นั้นมีถ้ำขนาดใหญ่ อยู่ทำให้มีความเชื่อที่ว่าตรงจุดนี้คือ วังพญานาคหรือเมืองหลวงของพญานาคเป็นที่อยู่ของราชาพญานาคทั้งปวง โดยถ้ำแห่งนี้สามารถทะลุจากฝั่งลาวไปที่ภูงูได้ และทางออกก็จะเป็นอีกด้านคือคำชะโนดนั่นเองค่ะ ความน่าอัศจรรย์นี้เองที่ทำให้เกิดความเชื่อเรื่องถ้ำพญานาครวมถึงที่นี่ยังเป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคอีกแห่งในช่วงเทศกาลออกพรรษาอีกด้วย 18 วัดแก้วจักรพรรดิสิริสุทธาวาส ขอนแก่น วัดแก้วจักรพรรดิสิริสุทธาวาสตั้งอยู่ที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น จุดเด่นของที่นี่ก็คือทั้งวัดประดับด้วยแก้วและเป็นสีขาว ภายในวัดมีสถานที่ที่สำคัญก็คือถ้ำทิพย์วังแก้ว ที่ประดับลูกแก้วทั่วทั้งถ้ำมีความเชื่อที่ว่า คนแก่ในหมู่บ้านเกิดนิมิตอัศจรรย์ว่ามีพญานาคลำตัวขนาดใหญ่สีขาวเลื้อยมาเป็นวงกลมบนท้องฟ้า เหนือวัดก่อนวันที่พระครูใบดีกาผาสุขฐานวิโรจะเดินทางมาจำพรรษา หลังจากนั้นก็เกิดพายุฝนตกอย่างหนัก3 วัน 3 คืน ติดต่อกันน้ำท่วมพื้นที่โดยรอบแต่ได้เกิดสิ่งอัศจรรย์ เกิดหลุมขนาดใหญ่น้ำที่ท่วมอยู่ก็ไหลลงหลุมใหญ่นั้นหมด และหลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้นิมิตถึงพญานาคสีขาวอยู่เป็นประจำ พระครูท่านได้อธิษฐานจิตขอบารมีถึงสมเด็จองค์ปฐมพุทธสิกขีทศพลที่1หลวงปู่ปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำและเหล่าเทวนาคราชทั้งหลายเพื่อขอบูรณะสถานธรรมแห่งนี้ และได้เปลี่ยนชื่อวัดจากวัดถาวรพัฒนารามเป็นวัดแก้วจักรพรรดิสิริสุทธาวาสในปัจจุบันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา